สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่หน้าร้านนมนะฮะ อยู่บนรถไปปลายโอริโอนะครับไปปลายเขาลงไปซื้อนม ซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกความประทับใจที่ผมมีให้กับเพื่อนคนนี้นะฮะ ผมเคยบอกไปเยอะมากแล้ว แต่ว่าวันนี้ผมจะมาบอกเพิ่มอีกคือประทับใจทุก ๆ อย่างเลย ความเสียสละ เขาเป็นคนที่ใจหล่อมาก แล้วก็เขามีความเสียสละเยอะมาก ซึ่งผมยังไม่ได้เอ่ยปากเลยว่าเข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 าอยากซื้อนมไปกิน ผมยังไม่ได้เอ่ยปากว่าเออซื้อให้ด้วยนะ เขาก็เหมือนกับเหมือนเหมือนกับเขารู้ใจไหมครับ รู้ใจว่า เออนกกินนมนมสดนะอะไรประมาณเนี้ยเขาจะซื้อมาให้อันนี้คือความประทับใจจริงๆนิสัยดีแล้วก็มีความมีความน่ารัก มีความ take care เพื่อนทุกอย่างเลยเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ครับทุกคนเขายืนสั่งอยู่ ซึ่งลงไปคนเดียวนะครับ นี่เขาลงไป <laughs> เขาเห็นผมด้วย <laughs> นี่ครับ น่ารักมากครับน่าเป็นคนที่เอาใจใส่เก่งมาก น่ารักน่ารัก